ครับนี่ก็เป็นต้นทุเรียนนะครับที่ เพื่อนๆน่าจะดูออกนะ กิ่งกลางลำต้นกลางนะครับ กลางรับแสงแดดนะเพราะ น้ำถึงนะครับเนี่ย นี่ก็ เนี่ยกิ่งกลาง ใบกลางสวยเต็มนะครับเนี่ย ใบกลางสวยรับแดดในตอนเช้าได้ดีนะครับ เป็นลักษณะต้นที่ ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำ ได้อย่างเหมาะสมในช่วงหน้าแล้งนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดเรื่องการโยงโคนนะครับเนี่ยเป็นทุเรียนอายุปีกว่านะครับ แล้วก็ต้นนี้ก็ไม่ถึงปีประมาณ 8-9 เดือนนะครับ แต่ กำลัง นี่ก็เป็นลำต้นที่ ดีนะเหมาะสมนะ แล้วก็เป็นการโยงทุเรียนที่ เหมาะสมนะเพราะว่าอายุปีกว่าเราต้องโยนรอบๆโคนนะอย่าโยงในโคนนะจะทำให้รากเสียหายได้นะเพราะว่ารากเริ่มเดินแล้ว นี่แต่ต้นนี้ก็อายุไม่ถึงปีเทียบก็โยงไปหน่อยๆนะเพราะว่ารากก็ไม่ออกเท่าไรทีนะแต่ ต้นก็เริ่มสวยเริ่มไล่ทันอายุปีกว่าแล้วนะ นี่ หน้าแล้งต้องโยงโคนนะเพราะว่า <coughs> ถ้าไม่โยงโคนเนี่ยน้ำจะซึม ลงสู่ชั้นหินชั้นดินข้างล่างไม่ได้นะครับทำให้ต้นทุเรียนมีอาการนะครับ มีอาการน้ำไม่ถึงนะครับ เนี่ยผลจากการโยงโคน ตลอดการ ปลูกนะครับนี่ จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับคลิปนี้ก็มาทำเรื่องการโยงโคนนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้พูดอะไรเยอะ